การอ่านออกเสียง เตรียมสอบ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชุดที่สาม คำที่หนึ่ง ตุ๊กตา คำที่สอง ยี่ห้อ คำที่สาม เข้าใจ คำที่สี่ ข้าวต้ม คำที่ห้า เอื้อเฟื้อ คำที่หก ว่างเว้น คำที่เจ็ด ไหว้เจ้า คำที่แปด เหนื่อยล้า คำที่เก้า จังหวัด คำที่สิบ กระป๋อง คำที่สิบเอ็ด ชีวิต คำที่สิบสอง ชมพู่ คำที่สิบสาม ประมาท คำที่สิบสี่ ตำบล คำที่สิบห้า ละคร คำที่สิบหก ความสุข คำที่สิบเจ็ด เศร้า คำที่สิบแปด ตลก คำที่สิบเก้า เพลิดเพลิน คำที่ยี่สิบ กะหล่ำปลี แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ